สวัสดีทุ่งรวงทองครับทุกคนครับ ได้เวลาเกี่ยวข้าวกันแล้วครับ ตรงนี้ที่ผมเคยมาถ่ายคลิปไว้เนี่ยที่ว่าต้นข้าวมันงามมากอะ แต่ตอนนี้คือ <laughs> มันงามมากจน มันล้มอะ ผมก็เลยสงสัยว่าไอ้รถเกี่ยวข้าวเนี่ยมันจะ เกี่ยวมา คือมันจะทำได้ มันจะเกี่ยวให้เราหมดไหมอ่ะ ผมกลัวมันจะ ปั่นขึ้นมาแล้วก็ ทิ้งไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถเกี่ยวข้าวเนี่ยเขากำลังเกี่ยวกันอยู่ ตรงนี้ที่ผมเคยมาถ่ายคลิปเป็น เขาใช้คนดำเอา ส่วนตรงนู้นน่ะไกลๆอ่ะ เนี่ยเขาหว่านเอา ต้นข้าวมันตั้ง สรุปแล้วก็คืองามเหมือนกันแหละครับ แต่ต้นเนี้ยก็คืองามมาก เขา ใช้คนดำเอา ส่วนใหญ่เขาจะหว่านเอาไง เนี่ยมันล้มหมดเลยอ่ะ ตรงเนี้ยล้มหมดเลยเนี่ย ผมเลยสงสัยว่ารถไถรถไอ้เกี่ยวข้าวนี่มันจะดึงขึ้นมาได้ไง เนี่ย ล้มหมดเลย เพราะมันงามมาก ไอ้ตรงตั้งๆอย่างเงี้ยโอเค พอได้ นู่นครับ เครื่องจักรกำลังทำงาน มันต้องคนขับมันต้อง เนี่ยผมกลัวมันวิ่งเร็วเกินไปอ่ะ แล้วบางคนเขา ต้องการทำเวลาใช่ไหมฮะ ก็คืออยากให้เสร็จเร็วๆมันวิ่งเร็วเกินไปอ่ะ ผมกลัวว่ามันจะปั่นขึ้นมาไม่หมดอ่ะ เนี่ย ไอ้ตั้งๆนี่โอเค แต่ล้มๆเนี่ยผมไม่แน่ใจ มันต้องขับช้าๆ <laughs> ถ้าขับเร็วไป ผมว่ามัน จะ เอาเม็ดข้าวขึ้นมาไม่หมด เพราะข้าวมันล้มเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะได้ฟาง อ๋อ มันตัดนี่เลยเนี่ย ตัดแบบสั้นๆเลย ปั่นทั้งหมด อ่ะ ก็โอเคพอได้อยู่ อาศัยว่าเสร็จเร็ว <laughs> ถ้าใช้คนเกี่ยวก็หลายวัน เลยครับ หน้านี้ก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ให้ดูรถเกี่ยวข้าวครับ